อยู่กับงานโคตรขิง สวัสดีครับเจนว่า EP นี้นะครับ อยู่กับงานโคตรขิงในประเทศไทยนะครับ เอารถมาขิงกันรถใครสวยที่สุดนะครับ วันนี้งานขิงงานโชว์รถอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับผมว่ามีรถสวยๆรุ่นไหนบ้าง ตอนนี้กำลังจะประกวดประกวดเวฟนะครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศให้ดูดีกว่าว่าเวฟแต่ละคันอะไรเท่ๆเป็นไงนะครับผม ก็เห็นใครแวบๆนะ JR ครับ JR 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 Carbon ครับเฮ้ยสนใจกูมากเลย นี่ครับ JR Carbon ครับ คุณเอารถมาประกวดป่ะครับ
อ๋อเอามาโชว์ครับผม
ไหนครับผม
จอดอยู่นู่นครับสอง
โอ้ยไอ้รถที่เราไปถ่ายที่ผมไปถ่ายตัวแรง
ใช่ เอามาคันเดียวนั่นแหละผมเจ็ดคันเดียว
เอามาคันเดียวนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือจะมาดูหีแหละมึงอ่ะ
ไม่ไม่เราก็มาร่วมสนุกกับพี่อั้นไง
เออ
งานนี้ขาดพี่อั้นขาดคนเชียร์หีไม่ได้
รถนี่แหละรถสุดๆมีแต่รถสุดๆทั้งนั้นนะวันนี้
คนเชียร์พิตตี้ไง สุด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 ๆเยอะดี
รู้งี้เราหาเล่เรามาโชว์ดีกว่า
โอ้โห นี่ไงเขามาแล้วโอ้โห
เออ กูไม่รู้ว่ามีฮาร์เลย์ด้วย
เขาเอามา
เดี๋ยวรอบหน้าเลย
มอไซค์อะไรที่สุดมันต้องมา
เดี๋ยวรอบหน้าฮาร์เลย์มา
อย่าปลายปีน่าจะมีพี่อันน่าจะจัดอีก
เออ เดี๋ยวรอบหน้าฮาร์เลย์มาด้วย
จัดไปเพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับสปีดแวร์นะครับ ใครที่อยากทำเสื้อทำที่สปีดแวร์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเพจไปให้ขอบคุณมากครับอ๋อนี่เสื้อไอ้ทึมเสื้อไอ้ทึมเสื้อไอ้ทึมพอทึมไอ้ทึมก็ทำนะครับเฮ้ยทึมโปรสปีดเพื่อนผมก็ทำที่นี่นะครับ สปีดแวร์ครับ ใครจะทำเสื้อรถซิ่งเสื้อรถแข่งต้องสปีดแวร์ขอบคุณมากพี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยนี่นานๆนะครับ
สวัสดีครับตกใจหมดเลย
พี่ชายผมเองตกใจเดินหาอยู่ตอน
จะถามผมเรื่องอะไร
ไม่ได้ถามเดี๋ยวไปถามที่อู่ที่นี่เอามาให้กันค่ะเดี๋ยวเราจะบุกอู่ช่างนายมารามห้านะครับ วันนี้ก็พี่นายรถมาแข่งกี่คันพี่
สามคัน
รถพี่นุ้ยด้วยเหรอพี่นุ้ยไหนอ่ะเฮ้ยลูกพี่ผม
ครับ
เมาปะเนี่ย
ฮะ
เมาปะเนี่ย
ไม่เมาไม่เมาเลิกแล้วครับ
เอาดีๆวันนี้เอารถมาแข่งกี่คันพี่
สองคันครับ
แข่งกี่โมงวันนี้
สองทุ่มสองทุ่ม
เดี๋ยวผมรอดู
โอเคครับ
ที่ศูนย์ก่อนหน่อย
ครับครับ
เดี๋ยวไปบุกไปบุกที่ร้านดีกว่า
ได้ได้ได้เข้าไปเลย
เดี๋ยวไปหาพี่นันแล้วไปไปหาพี่นุ้ยต่อ
โอเคครับ
นี่ตัวขี่ประจำนนทบุรีเรานะครับ โอ๊ตปืนนะครับ เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีพี่
อันนี้ขี่ขี่หมดเลยฮะ
ขี่แค่รุ่นเดียวพี่
คันไหนขี่คันไหน
กันเนี้ยพี่
อ๋อกี่โมงสองทุ่มปะ
อ่าสองทุ่ม
เออเดี๋ยวพี่รอดูนะครับ นี่ตัวขี่ประจำนนทบุรีนะครับ โอ๊ตปืนนะครับผม ทำอะไรครับเนี่ย
ฝากแฟนเสื้อด้วยเนี่ย
รู้แล้วถ่ายไปแล้วไง
เออก็นั่นแหละ
อันนี้พี่ชายผมนะครับพี่พิษนะครับผม ขอเสื้อตัวหนึงได้ไหมเนี่ย
ได้เอาสายอะไร
เอาให้น้องผม
เอาสายอะไร
อันนี้ อันนี้เราที่ร้านเรารับคิดลายให้เขาด้วยไหม
ได้
เมื่อกี้ลืมถาม
อะไรนะ
รับคิดลายให้เขาด้วยใช่ไหม
ใช่ทำมงทำแบบหมดทุกอย่าง
แล้วมีขั้นต่ำปะ
จำนวน
ร้อยร้อยตัว
ใช่จำนวนร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าจำนวนร้อยหนึ่งจะเป็นราคาส่งให้ไง
ผม เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้
ได้ได้ขอบคุณมาก
ต้องเข้าแล้วแหละสปอนเซอร์ต้องเข้าต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์อะโอเคพี่ อันนี้พี่วิทย์นะครับพี่ชายผมสปีดแวร์นะครับผมไม่ได้เจอกันนาน ตอนผมเด็กๆเนี่ย ผมไปนอนบ้านเขาแม่ผมไล่จากบ้านเนี่ย ถามเนี่ยตอนสมัยขับโซนิกเนี่ย ผมไปเขาไปกางเต็นท์เนี่ยผมนอนชั้นสามบ้านเขาอะใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อดิว่าพี่ว่าพี่เป็นคนไปรับผมออกจากบ้านตาแจ่มอะเฟี้ยงของไล่ของอะไรแต่หน้าโต
ได้เหรอ จำได้โด
อันนี้พี่ผมนะฝากฝากแบรนด์สปีดแวร์ด้วยผมขึ้นเพจไปให้ด้านล่างนะครับผม
จำแม่นเลย โอเคครับ
ขอบคุณพี่รวยๆพี่
เอาว่า อ่าเหมือนกันเหมือนกันเฮงเฮง
เอารถมาประกวดไหมครับ
เอามาครับ
มากี่คันมากี่คัน
มาคันดำ
อ๋อเวฟคันนำเออผมถ่ายไปแล้ว
ใช่ครับคันดำคันดำ
ฝากเพจได้แล้วครับชื่อเพจอะไร
ลงลาบซอยหก
ลงนี่นะ
ใช่ครับ
ลงล้าเหรอ
ลงลาบ
ลงล้าซอยหก
ใช่ครับนครปฐม
ฝากแบรนด์ครีมเมียด้วยไหม
ทีมเดียวอ๋อไม่เป็นไรพี่
น้องเขาก็หยันมากนะครับผมเมียครับเพิ่งซื้อเบนซ์ใหม่ด้วยนะครับอุดหนุนอุดหนุนลงล้าซอยหกนะครับผมจะได้ไปมีตังค์ผ่อนเบนซ์ต่อ รู้
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับคนดังประจำงานครับ ไม่ได้มันนี่ครับ คนดังประจำงานครับ พิธีกรครับเก่งคอปชั่นครับพี่ชาเวนนะครับ คลิปที่ลงไปนะครับรถเก็บเขานะครับจะมีไม่หมด อันนี้เป็นอาชีพหลักเขาคือเป็นพิธีกรไม่ได้เป็นเจ้าของร้านขายอะไรรถนะครับเสือกที่อะไรมึงอะมาไหม
กูมาหาเพื่อนกู กูไม่ได้เจอมันตั้งนาน กูไม่ได้เจอมันตั้งนานไอ้เหี้ย
มันบอกว่าพี่ไม่ซื้อของร้านมันเลย เอ๋อะ
เคยพูดเลย
มันบอกว่าพี่ไม่ชอบซื้อของร้านมันบอกของร้านมันแพงมันส่งแพง มันซื้อของมันแพงร้านมันอะฟอร์ซ่าแคปล่าที่อะไรเกือบแสน
ยอด
ทุนแม่งไม่กี่บาทห้าม้วนละพันกว่าบาทเอง
ตามตามรู้รู้กันอยู่ใช่ป่ะ
เออ รู้กันอยู่
มึงเป็นคนบอกเองว่า ถ้าของเราดีอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้มันพูดถึงเรื่องแกซ่า
อ๋อ เพื่อนกูบอกว่า ถ้าของเราดีอ่ะเราจะขายเท่าไหร่ก็ได้ ของเรามันขายคุณภาพเว้ย เราขายคุณภาพ
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่
ถ้า
เราไม่ใช่
ไหนเดี๋ยวนี้ไม่อยู่ไหน
มึงยังไม่รู้เลยอยู่ไหนผมเป็นเพื่อนกันจริงมั้ยเนี่ย
สมุทรสาคร อยู่บอลห้าบางบอลห้า
จริงเหรอ
อยู่กระทุ่มแบน
เออ แล้วแถว
ไปย้ายโรงงานแล้วเหรอ
ย้ายแล้ว
อุ้ยโรงงานสิบล้านนะพี่
โรงงานสิบล้านจริงไหม
โรงงาน
ไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
เอาซื้อซื้อที่
ที่จะเช่าเขาอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
มันเหมือนโกดังอะพี่
เป็นโกดัง
อ่า
โกดัง
โกดังประมาณ
ยังไง
ประมาณเท่าใหญ่กว่าลานจอดรถตรงเนี้ย
อ่า
ลูกน้องสิบสิบคนแล้วอะ
อ่า
จากทำคนเดียวอะพี่ไม่ว่ากำไรเยอะขนาดไหนพี่ลองคิดดู
อ่า กำไรเดือนกี่บาท
ห้าหกแสน
ถึงไหม
ถึงถึง
ถึงไหมมีเลยไหม
สามเดี๋ยวไปถามเยอะสามกรเข้า
ก็ถ้าเราถ้าผลิตมาเยอะก็ได้นะคือว่าของอ่ะทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายอ่ะ
อ่า
มัน
คือเดือนหนึ่ง กำไรถืออยู่ในมือห้าหกแสน
ต้องมีประมาณนั้น
โดยประมาณนั้น
ใช่
ไม่ให้เป็นวิทยาทาน
ใช่
เฮ้ยผม
ว่าเอ๋อะเขาเริ่มมา
มันเริ่มจาก
จากคนไม่มีอะไร
จากไม่มีเฮียเลย
เราให้เห็นว่า เออ เราไม่ต้องทำอะไรไม่ดี เราทำงานสุจริต เราก็สามารถมี
ถูกต้อง
อ่า
รายได้เป็นหลักแสนได้
ใช่
มีเลี้ยงครอบครัว แล้วรายจ่ายเท่าไหร่
โอ้โห ครึ่งหนึ่งอะเพื่อน
ก็คือเหลือสามแสน
ใช่ประมาณนั้น
โดยประมาณเห็นไหมได้หกแสนไม่ใช่ว่ามองว่าได้หกแสนเขาก็มีรายจ่ายมีต้นทุนชีวิตทำงานก็ต้องเหลือ
ใช่
ถูกไหม
พลังหีด้วย
อะไรนะ
พลังหีด้วย
พลังหีจากคนที่ติดยา เรียกว่าติดยาให้เลยนะ
ติดเลยติดเลยเพื่อนติดเลย
ไม่ไม่ได้เอามาชำแหละนะแต่ให้เห็นว่ามันก็มีวันนี้ได้
ห้า ใช่
วันนี้มีบ้านยัง
มีแล้วเพื่อนมีแล้วบ้านมีรถ
รถยัง
มีรถแล้ว
มีรถแล้ว
รถพี่กี่คัน
มีรถคันเดียว มีฟอร์จูเนอร์คันเดียว
ป้ายแดงด้วย
พอแล้ว อ่าบ้านซื้อที่ไหน
ซื้อที่คลองสีวา
จากคนที่มีบ้านอะ
จากคลองสีวาอยู่ที่ไหน
ก็แถวๆนี้แหละบางบอนห้านี่แหละ
อ๋อ ก็โรงงานกับบ้านใกล้ๆกัน
ใช่ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ก็เป็น
ขยันนะ ดูไว้วิทยาทานครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เอาเป็นตัวอย่างตัวอย่างไม่ดีของมันที่มันติดยาก็อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างมัน แต่วันเนี้ยมันก็พิสูจน์ว่า เฮ้ย มันทำได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีๆ ก็เอาเป็นตัวอย่างกันครับ อะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมไปเดินทางคนอื่นต่อ นี่นะครับ คนที่เราไม่ถามไม่ได้เลยนะครับ นี่เขาคือเน็ตไอดอลยุค 2565 นะครับ เป็นเน็ตไอดอลที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ และดังมากๆ ดังที่ไม่มีใครห้ามเขาได้เลยครับ แม้กระทั่งหน้าตา ไข่ไก่หรือว่ารถเขาหรือว่าเรื่องหญิงนะครับผมเขาครบทุกอย่างเลยครับ คนนี้ครับ
ปั่นมึงปั่นมึงปั่น
ยูยูแปดริ้วครับ
มึงปั่น มึงปั่น
เป็นคนที่ขายเสื้อและรวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ถ้ารวยจะมาอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่รวย
มึงก็หนีเมียมาข้างนอกแค่นั้นแหละ
เออ
เออ วันนี้ก็ถามไปแล้วเพื่อนวันนี้เพื่อนรถมาก็สองคัน
สองคัน สองคัน
เดี๋ยวไหนไปหาที่ฟาร์ม
ได้ได้เดี๋ยวไปเจอคุยที่ฟาร์ม
ไปดู ไปนั่งคุย
บรรยากาศมันจะเงียบกว่านี้หน่อย อันนี้มัน
อย่าไปอย่าไป อย่าไป feel กับธรรมชาติบ้าง
ได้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 
เดี๋ยวไปหา
โอเค
ขอบคุณมากเพื่อน มีผัวยังครับ
ยังค่ะโสด
มีผัวยังผัวโสด
โสดลูกสาม
อืมโสดปะเนี่ยเราอะ
โสดค่ะ
ถ้าไม่โสดไอยูไม่จ้างหรอกเปลืองตังค์แล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีฮาร์เลย์ด้วย ตอนนี้ก็ไม่ต้องบอกนะครับรถที่สวยที่สุดในงาน รถที่สวยที่สุดในงานครับ รถที่สวยที่สุดในงานคันนี้เลย ต้องคันนี้เท่านั้นครับ รถผมเองถ่ายไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้ซุ้มนี้เราไม่ต้องถ่ายเดินผ่านได้ครับเพราะว่าถ่ายบ่อยแล้วนี่นะครับก็เป็นซุ้มช่างยศน็อตเลดนะครับ ก็มีฮาร์เลย์กลุ่มพวกพี่ๆเดินนายนะครับ เดี๋ยวเราเราเก็บบรรยากาศฝากพี่น้อง FC ช่องเจนเว้ยนะครับผม มันอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ก็เลยคนฟังมาหน่อยเดี๋ยววันนี้จะให้ดูรถสวยๆ มากมายหลายคันนะครับ อยากให้ดูรถสวยๆ ว่าคนแต่งรถเลี่ยมแต่งรถสวยแต่งยังไงนะครับ แต่งยังไงให้ดูมีสไตล์เป็นของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามฝากช่องเจนเว้ยด้วยนะครับผมเราจะพาไปดูรถสวยๆรถเท่ๆรถแรงๆรถสองล้อที่วิ่งบนถนนได้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ